ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3582 3583 บทที่ 3582 เย่เฉินคิดไม่ถึงว่าตัวเองเอ่ยถึงจีชิ่งถังกลับทำให้ซ่งหวั่นถิงถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้เขาคิดว่าซ่งหวั่นถิงรู้สึกซาบซึ้งกับช่วงเวลาขึ้นขึ้นลงลง และความยากลำบากในอดีตจึงรีบปลอบโยนเธอว่า เรื่องแย่ๆผ่านไปแล้วตอนนี้คุณเป็นผู้นำครอบครัวซ่ง คุณยังต้องแข็งแกร่งและมองไปข้างหน้า ซ่งหวั่นถิงพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ปาดน้ำตาพลางยิ้มและพูดว่า ขออภัยอาจารย์เย่ให้คุณเห็นเรื่องตลกแล้ว เย่เฉินยิ้มอย่างรู้เท่าทัน สำหรับฉันไม่เป็นไร แต่ถ้าเหล่าเฉิงขึ้นมาแล้วเห็นคุณแบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไง ว่าแล้วเย่เฉินพึมพำกับตัวเองด้วยความประหลาดใจ ยังไงก็เถอะทำไมผู้ชายคนนี้จอดรถนานจัง ชั้นล่างของซ่งกรุ๊ปณเวลานี้เฉินเจ๋อข่ายกำลังสูบบุหรี่เมื่อเห็นว่าบุหรี่ไม่จนเกือบหมดเขาจึงยกมือขึ้นดูนาฬิกาแล้วพึมพำเสียงต่ำเกือบ10 นาทีแล้ว น่าจะพอแล้วมั้ง คิดแล้วเขาอดที่จะพูดพึมพำไม่ได้ว่า นายน้อยกับคุณซ่งคงมีเรื่องส่วนตัวมากมายที่อยากจะพูดโดยไม่ต้องการให้ฉันได้ยิน ให้เวลาพวกเขาสองคนอยู่ด้วยกันมากขึ้น คิดดูแล้วก็คงไม่ผิดอะไร หลังจากพูดจบเขาโยนก้นบุหรี่ในมือทิ้งทันที จากนั้นก็หยิบบุหรี่อีกมวนออกจากกระเป๋าแล้วจุดไฟอีกครั้ง หลังจากสูบบุหรี่มวนนี้หมดเฉินเจ๋อข่ายจึงขึ้นไปชั้นบนอย่างช้าๆจนมาถึงหน้าประตูห้องทำงานของซ่งหวั่นถิง เขาใช้เวลาไม่กี่วินาทียืนฟังที่หน้าประตูอย่างระมัดระวัง หลังจากที่ไม่พบการเคลื่อนไหวแปลกๆจึงเคาะประตูอย่างกล้าหาญ ในเวลานี้ซ่งหวั่นถิงค่อยๆฟื้นจากอารมณ์เมื่อครู่แล้ว ทันทีที่ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น เธอรีบพูดเสียงดังชัดเจนว่า เชิญเข้ามา เฉินเจ๋อข่ายเปิดประตูและกล่าวอย่างสุภาพว่า นายน้อยคุณหนูซ่ง เย่เฉินถามเขาด้วยความประหลาดใจ คุณเอารถกลับไปจอดที่บัคคิงแฮมพาเลซมาหรือไง ทำไมใช้เวลาตั้งนานกว่าจะขึ้นมา เฉินเจ๋อข่ายหัวเราะสองเสียงแล้วรีบอธิบาย เปล่า นี่เพราะรับโทรศัพท์ตอนที่กำลังจะขึ้นมา ก็เลยล่าช้าไปหน่อย ว่าแล้วเขาจึงรีบถาม นายน้อย คุณคุยกับคุณหนูซ่งเป็นอย่างไรบ้าง เย่เฉินกล่าวว่า ก็กำลังคุยเกี่ยวกับการประมูลอยู่นั่นแหละ ในตอนนั้นคุณและหวั่นถิงจะเป็นผู้นำ บทที่ 3583 ไม่มีปัญหา เฉินเจ๋อข่ายตกลงโดยไม่ต้องคิด แล้วพูดกับซ่งหวั่นถิงว่า คุณหนูซ่งฉันไม่ค่อยรู้เรื่องการประมูลของเก่าที่เฉพาะเจาะจงมากนัก ดังนั้นงานส่วนนี้อาจต้องพึ่งพาคุณหนูเป็นหลัก ฉันจะรับผิดชอบงานส่วนประชาสัมพันธ์ การพัฒนาและเปิดตัวซอฟต์แวร์ เช่นเดียวกับการสนับสนุนสถานที่ในการจัดงานประมูลทั้งหมด ส่วนขั้นตอนเฉพาะและการดำเนินการประมูลยังคงต้องให้คุณหนูตรวจสอบ ซ่งหวั่นถิงรีบพูด ผู้จัดการเฉินคุณกับฉันไม่จำเป็นต้องสุภาพมาก คุณเอาแต่เรียกคุณหนูคุณหนูฉันละอายใจกับมันจริงๆ พูดแล้วเธอก็พูดอีกครั้ง สำหรับขั้นตอนเฉพาะและการดำเนินการประมูลนั้น ฉันสามารถดำเนินการได้อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ฉันกังวลมากที่สุดในตอนนี้คือการคัดเลือกล็อต เย่เฉินถามว่า คุณสมบัติเฉพาะในการคัดเลือกล็อตมีอะไรบ้าง ซ่งหวั่นถิงพูดด้วยท่าทางเขินอายเล็กน้อย ไม่ปิดบังพวกคุณ แม้ว่าชื่อเสียงของจีชิ่งถังในตลาดโบราณจินหลิงจะไม่เล็กแต่สำหรับตลาดของสะสมทั่วประเทศแล้ว มันก็แค่อันดับ2หรือ3เท่านั้น ดังนั้นทรัพยากรลูกค้าและทรัพยากรในการประมูลจึงไม่ค่อยจะดีนัก นอกจากนี้แหล่งรวบรวมของสะสมที่หาได้ก็ค่อนข้างธรรมดาเช่นกัน เมื่อถึงเวลาที่ยาเม็ดฟื้นฟูขึ้นเวทีร้องเพลง ฉันกลัวว่ามันอาจจะไม่เหลือหน้าให้ขึ้นเวทีก็เป็นได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เธอกล่าวอีกครั้งว่า สมบัติล้ำค่าของร้านค้าภายใต้การดำเนินการของจีชิ่งถังปัจจุบันเป็นภาพวาดของฉีไปซือ แต่ภาพวาดนั้นไม่สามารถกล่าวได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของฉีไปซือ ดังนั้นมูลค่าตลาดจึงอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านไม่เกินกว่านี้ หลังจากที่เย่เฉินได้ยินเขาก็หัวเราะไม่ได้ ฉันควรเป็นอะไรดีปรากฏว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซ่งหวั่นถิงพูดอย่างจริงจังว่า ถ้าการประมูลไม่ได้ขึ้นอยู่กับเกรด ส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าของสะสมที่เขานำออกมาเป็นหลัก แม้ว่ายาเม็ดฟื้นฟูจะสามารถขายได้ในราคาสูงเสียดฟ้า แต่ถ้าล็อตอื่นๆที่ประกอบมาด้วยค่อนข้างธรรมดา ฉันเกรงว่ามันจะลดเกรดของยาเม็ดฟื้นฟูและทำให้อาจารย์เย่เสียชื่อเสียง เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า เรื่องนี้แก้ได้ง่ายมาก หลังจากพูดจบเย่เฉินก็หยุดแล้วพูดอย่างมั่นใจ เมื่อพวกคุณโปรโมทการประมูล ให้เพิ่มคำขอของสะสมเข้าไปด้วยยินดีต้อนรับทุกท่านที่ลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลในการนำของสะสมสุดล้ำค่า1ชิ้นจากคอลเลกชันของคุณเข้าร่วมการประมูลครั้งนี้ ซ่งหวั่นถิงพูดอย่างลังเลว่า อาจารย์เย่ ผู้ที่สามารถประมูลยาเม็ดฟื้นฟูได้ เกรงว่าพวกเขาจะเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลก พวกเขาซื้อของสะสมเช่นเดียวกับกองทหารกล้า เข้าได้แต่ออกไม่ได้ฉันไม่เคยได้ยินว่าพวกเขาจะนำของสะสมออกมาเพื่อเข้าร่วมการประมูล เว้นแต่จะเป็นการประมูลเพื่อการกุศล กล่าวถึงตรงนี้ซ่งหวั่นถิงกล่าวอีกครั้งว่า แต่ถึงแม้จะเป็นการเข้าร่วมการประมูลเพื่อการกุศล ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะนำของสะสมล้ำค่าออกมา โดยทั่วไปแล้วพวกเขาจะนำของสะสมที่มีมูลค่าตั้งแต่หลายแสนถึงหลายล้านดอลลาร์ออกมาเท่านั้น รายได้จากการประมูลจะบริจาคโดยตรงเข้ากองทุนการกุศล เฉินเจ๋อข่ายกล่าวอย่างเห็นด้วยว่า นายน้อย พวกเศรษฐีซื้อของสะสมก็เช่นเดียวกับหญิงชราไปเดินตลาดเพื่อซื้อผักกาดขาว แม้ว่าที่บ้านจะกองซ้อนเป็นภูเขา แต่พวกเขาก็จะไม่นำออกมาขาย มากสุดคือจ่ายเงินเพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ แล้วนำของสะสมของตัวเองทั้งหมดไปไว้ในพิพิธภัณฑ์และจัดแสดงต่อสาธารณชน อันที่จริงแทบไม่เคยได้ยินว่าพวกเขายินดีที่จะนำของสะสมออกมาขาย ยิ่งกว่านั้นคุณให้พวกเขานำของสะสมที่มีค่าที่สุดออกมา ฉันกลัวว่าพวกเขาจะไม่ตอบสนองเลย เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า เรื่องนี้ไม่ยากเมื่อการประชาสัมพันธ์เริ่มขึ้น พวกคุณแค่เปิดเผยต่อสาธารณะกล่าวคือผู้จัดงานจะเลือกของสะสมที่โดดเด่นมากที่สุด 20 รายการจากจำนวนของสะสมที่ลงทะเบียนสำหรับการประมูล ในขณะเดียวกันบรรดาผู้เข้าร่วมการประมูลทั้งหมดจะใช้บัตรลงคะแนนลับเพื่อลงคะแนนให้ของสะสม 20 รายการนี้เมื่อสิ้นสุดการประมูล ผู้จัดงานจะทำการนับคะแนนต่อสาธารณะ ณ ลานประมูลเจ้าของคอลเลกชันที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจะได้รับยาเม็ดฟื้นฟูเพิ่มอีก1 ใน 4 ส่วน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินกล่าวด้วยสายตาที่ดูถูกเล็กน้อย คนร่ำรวยส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้องเข้าใจศิลปะและของสะสมอย่างแท้จริง พวกเขาแค่ชอบใช้ของสะสมราคาสูงเสียดฟ้าเพื่อแสดงความแข็งแกร่งและความมั่งคั่งของตนเอง หรืออาจใช้การสะสมเพื่อแสวงหาทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่ม เมื่อมีสิ่งล่อใจที่ผลประโยชน์น่าสนใจมากกว่า พวกเขาจะไม่สนใจวัตถุภายนอกอย่างเช่นของสะสม และแม้จะเป็นของสะสมที่เก็บไว้ลึกที่สุดในกล่อง พวกเขาก็ไม่ลังเลที่จะนำมันออกมาอย่างแน่นอน ซ่งหวั่นถิงรีบพูด อาจารย์เย่ แม้แต่1 ใน 4ของเม็ดยาฟื้นฟูก็ยังล้ำค่ามาก การใช้มันในเรื่องนี้จะเสียเปล่าหรือไม่ เย่เฉินโบกมือและกล่าวว่า อยากจะจัดงานใหญ่ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ต้องนำออกมาลองนึกภาพว่าของสะสม 20 รายการที่เราเลือกในวันนั้นล้วนเป็นผลงานศิลปะชั้นยอดที่มีมูลค่ากว่า100 ล้านดอลลาร์ปิดท้ายด้วยยาเม็ดฟื้นฟูการประมูลเช่นนี้ไม่เคยมีในประวัติการณ์และคงจะไม่มีมาอีก ทันทีที่การประมูลนี้เปิดตัวออกมาเกรงว่ามันคงจะใช้เวลาอีกนาน และฉันกลัวว่าโรงประมูลชั้นนำเหล่านั้นจะไม่มีใครกล้าจัดการประมูลอีกแล้ว